สวัสดีครับ มาพบกับครูบอลสิทธิชัยบริพลคุณาเดชอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเป็นคลิปที่ 3 แล้วนะครับ ที่จะมาแนะนำสื่อการเรียนการสอนให้กับเด็กๆได้เล่นกันนะครับ วันนี้จะเป็นสื่ออะไรนั้นไปชมกันเลยครับ ของครูบอลนะครับก็มีชื่อสื่อว่าตักฝาขวดน้ำจับคู่มหาสนุกนะครับ หรือชื่อภาษาอังกฤษที่มีชื่อว่า Scoop Up and Match the Water Butter of the Fun นะครับ วันนี้นะครับครูบอลนะครับก็จะได้นำสื่อชนิดนี้มาสอนให้กับเด็กๆได้เล่นกันนะครับ โดยสื่อชนิดนี้นะครับ ก็คือเพื่อให้จะได้ให้เด็กๆเนี่ยได้จับคู่อาหารสัตว์ของแต่ละสัตว์ให้ถูกต้องนะครับ และพัฒนาการในด้านการฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็ก และอีกทั้งฝึกในการสังเกตอีกด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเราจะไปชมวิธีการเล่นของสื่อนี้กันครับจะมีแผงไข่อยู่ 2 แผงด้วยกันนะครับ แผงแรกนะครับก็จะเป็นรูปสัตว์นั่นเองนะครับ แผงที่2นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับอาหารสัตว์นะครับ โดยที่เด็กๆนะครับจะต้องใช้มือ 3 นิ้วด้วยกันนะครับ มีนิ้วไหนบ้าง 1. นิ้วโป้ง 2. นิ้วชี้ 3. นิ้วกลางนะครับ โดยการที่จะต้องใช้ฝึกทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับ จับตักฝาขวดน้ำที่ติดกับรูปตัวสัตว์นะครับ จับคู่กับอาหารสัตว์ให้ถูกต้องนะครับ โดยที่มีวิธีการเล่นดังนี้ ด้วยที่ครูบอกว่า เสียงเห่าของสุนัขห้องห้องห้อง เด็กก็ต้องดูนะครับว่าเสียงสัตว์ตัวนี้เป็นของ ตัวไหนนะครับอย่างเช่นตัวสุนัขเด็กก็ใช้3มือนะครับ ในการจับฝาขวดน้ำนะครับ เด็กก็จับ3นิ้วนะครับ เพื่อฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับ ก็จะได้มา แล้วก็มาดูแผงไข่แผงที่2เด็กก็มาดูว่าอาหารสัตว์ของสุนัขเหมาะกับอะไรนะครับ ก็มาดูนะครับ มีทั้งต้นไผ่ สตรอเบอรี่ ปลานะครับ หรือจะเป็นกระดูก ถ้าเป็นกระดูก เด็กก็เอาฝาขวดน้ำนะครับ ไปใส่ใน ปุ่มของแผงไข่ได้เลยนะครับ ใส่เข้าไป นี่ก็ถือว่าจับคู่กันแล้ว เด็กๆ จับคู่เสร็จนะครับ เราจะมาทวนกันนะครับว่าอาหารชนิดนี้มีชื่อว่าอะไร และสัตว์มีชื่อว่าอะไร แล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กอีกทีนึง อาจจะสลับตำแหน่งกันนะ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับวิธีการเล่นการจับคู่ฝาขวดน้ำมหาสนุกนะครับ School of and Math The Water Battle of the Fun นะครับ ง่ายเลยใช่ไหมครับ ในวิธีการเล่นของสื่อชนิดนี้นะครับ ผู้ปกครองและเด็กๆนะครับ สามารถนำไปเล่นได้นะครับ ในช่วง work from home ในช่วงสถานการณ์โควิด-19 นี้นะครับ สามารถพกพาใส่กระเป๋าไว้นะครับ เพื่อฝึกทักษะความจำ การสังเกต การฝึกทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับ และสามารถนำสื่อออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านได้นะครับ วันนี้นะครับครูบอลก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกับสื่อชิ้นที่ 4 ได้ใหม่เร็วๆนี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับเด็กๆ